สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาวันนี้มาพบกับเราอีกครั้งนะคะทุกคน กลับมาพบกับเราอีกครั้ง ก็คือปุณดาจังเกมปูนจะปุณดาจังไม่เฉยมันจะเรียกว่าปุณดาเกมเมอร์ทีวีก็ได้ ก็คือเปลี่ยน character กันพูดมั่ง โอเคกลับไปพูดเหมือนเดิมก็ได้นะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Yorn สายเวทกัน ก็คือเล่นเวทแต่ไม่รู้ Yorn เวทไปไหน เอาไปไหนอันนี้ อืม สงสัยคงต้องเปลี่ยนเป็นเวทเอง เคเปิดคลิปเลยกัน เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ พี เอ็น ดี ปุณดาจ้านะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิป จะว่าเอา Yorn สายเอา Yorn ออกเวทก็ไม่ใช่ เพราะว่าพลังแฝงที่เราออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ Yorn เวทอะ ถ้าเป็น Yorn เวทต้องมีพลังแฝง Holy Thunder แต่นี้มันเป็นพลังแฝงคนรวย นะคะ ส่วนเซต item ที่เราออกนี่ก็เป็นเซตกายภาพเลยอะมันไม่ใช่ของเวทอะ ถามว่ามันไม่ออกของเวทล่ะตามคอนเทนต์ คำตอบคือ คำตอบคือมันไม่มีของเวทไง แต่เราก็คงจะออกเวทให้ทุกคนได้ดูนะ นะคะทุกคน
สวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้โอ้โหทุเรียนเม็ดเขียว วันนี้เราเรามาเล่นกับน้องเสกนะคะ เพราะว่าเขาขอเขาอยากให้เราเล่น ให้เราเล่นกับเขา ก็มาทำคลิปคอนเทนต์ด้วยแหละ
หลอนๆกับ อาร์
Yorn เวทของ Yorn เวทจะแรงไหมเนี่ย Yorn เวทเคยเล่นไปแล้วนะแต่ไม่ใช่แต่เคยเราแต่เราเคยเล่นไปแล้วนะ Yorn เวท ถามว่าเคยเล่นยังไง แต่คือพลังแฝงมันออกพลังแฝงมันไม่ใช่อันเนี้ยมันต้องใช้ Holy Thunder ไอคลิปที่เราเคยเล่นเล่นเล่นอะไรล่ะ เคยเล่น Yorn เวทไปมันเป็นพลังแฝงคนรวยอ่ะก็คือพลังแฝงเงินเนี่ย มันไม่ใช่ Holy Thunder ถามว่ามัน Holy Thunder ไม่ไม่ไม่มีหรอก็มันไม่มีนะสิ เอาเป็นว่า ถ้าจะเล่นเวทอะเวทมันก็แรงนะ แต่คำตอบคือมันไม่มีไม่ไม่มีออกของเวทไง มันไม่มีพลังแฝงเวทบางคงหรือว่าเราต้องไปปรับแต่งเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ๊ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืนเย็นอยู่
เฮ้ย รู้สึกได้ถึงความตึงเป๊ะ ย้อนก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเราตอนนี้
เพื่อ
หรือว่าเราจะออกเป็น Yorn สายเวทกึ่งกายภาพดีวะ อันนี้เล่นในโหมดธรรมดานะคะทุกคน
ยอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เละละเริ่มเละละ จะมาทำคลิป ย้อนเวทซะหน่อย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ย้อนเวท จะออกเวทแต่มันก็ไม่ได้มั้งเนี่ย เอาย้อนกายภาพไปก่อนแล้วกัน จะมาทำคลิปย้อนเวทแต่กลับเป็นว่า แต่กลับกลายเป็นว่าฉันโดนกดเละเลย ดีนะนี่นี่เล่นโหมดธรรมดาถ้าไม่ถ้าเล่นโหมดแรงก็คงจะ งานงอกน่าดู อ้าวตายเฉย ซิวจะมาป่ะน่ะ เสียวเสียวซิวมาวะ โอ้ยซิวมาจะชัดเจนเลยเห็นไหม ซิวมาเอาออกกายภาพดีกว่าวะ ถ้าออกเวทก็ไม่รู้จะแรงตอนไหน เฮ้ย เฮ้ย เริ่มเริ่มเละเริ่มเละ เฮ้ย ฉันว่า ทูเลเอ้า เอ้า
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ ป้อมเลนมังกรของเรา
โอ้โห ยาคาป้อม
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
ก็มันเอาคาป้อมแบบนี้แหละนะ ฉันถึงไม่ไหว อย่าว่าแต่ยอนเวทเลยค่ะทุกคน เอายอนกายภาพให้รอดก่อน หัวจะปวด ข่อยก็บ่ไหวนำสู โดนล้วงยังป้อมเลยแหน ฉันก็โดนล้วงยังป้อม ฉันไม่ค่อยชอบเอามูลาดเลย ที่มันมาล้วงฉันถึงคาป้อม แบบนี้ ช่วยยิงเดี๋ยวค่อยไป โอเค
เลยว่าเก่าแก่
โอ้ยเน็ต
เจ็ด
โทรศัพท์มันปิงอะ
เจ็ด
โอ้ยบีบแต่ โทรศัพท์ไม่ไหวทุกคน
เจ็ด เที่ยง เที่ยว
เคยเล่น อาร์ วี ในคอมนะ แต่มันไม่ไหว ไม่ใช่ในคอมแบบในโน้ตบุ๊กอะแหละ ฉันถึงฉันบังคับไม่ไหวแล้วมันเริ่มมันแหลกอะ
ใช่ มันคือการเรียน ห้ามเรียน เชียงใหม่
งานงอก โอ้ย
เรียนต้นเพลง
ชิปแหละ
คือ วิธีการ
ไม่ไหวแน่ๆเลยว่ะ
แล้ง สร้างไม้สร้าง
มันจะมาอันติเสร็จ
คือบ้านเรือน
นั่นเขาให้ นั่นไง นั่นไง ว่าแล้ว
มาสงบ
ถอยแป๊บ ถอยแป๊บ
สงบสวยงามมากยิ่งขึ้น ตาม สร้างมา คลื่นทะเล เป็น เป็นที่สวยงาม
เฮ้ย
ไม่ได้
เอาจริง
Your tower has been destroyed.
โอ้ยหนอมั่ง โอ้ยเกือบ
มันคือประตูโบสถ์นะครับประตูโบสถ์เก่าแก่
เกือบตาย เกือบตาย
สมัยตอนต้นรัตนโกสินทร์
ฉันนั่นแหละเกือบตาย ไม่ใช่เคยเกือบตาย
ในสมัยรัตนโกสินทร์ การลง รุ่น
แบกไว้นะ โอ้โห ฉันยังแบกตัวเองไม่รอดเลยนะเนี่ย
เพราะว่า สมัย
ใจเย็นๆ กลัว น่ากลัว น่ากลัว
โรงเรียน
เฮ้ย ใจเย็น
เป็นโบสถ์วิหาร
ไม่กล้าเข้า ไม่กล้าออกนอกป้อมมั้ยเนี่ย
ไม่ใช่เศรษฐี ศาลา
ไม่กล้าออกไปแล้วอะ
ศาลาพัก
เฮ้ย
คือศาลาพักรถสำหรับน้ำรถ ก็มีศาลา
โอ้โห แรงเกิน ซาเบอร์สตรีม
เจอ
เฮ้ยตาแรกของวัน
สิ่งก่อสร้าง
ก็จะแพ้ซะแล้วเหรอ
ได้เลย
ถามจริง เอาเอา Yorn กายภาพไปก่อนแล้วกัน
จังหวัดระยอง
ได้เลย
Yorn เวทขอลาก่อน เคยก็เคยออกของเวทนะนั่นคือ Yorn เวทไป แต่พลังแฝงมันไม่ใช่ Yorn เวทไง พลังแฝงมันเป็นของคนรวย
มกรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮอลลี่ทันเดอร์
พัทยา
แต่ก็เถอะ แต่นั้นมันก็ของเวทเหมือนกัน Yorn กายภาพอันนี้คลิปนี้
คือ สถานการณ์ในแถบ คือสี
เอ้ย
ที่ ที่ที่ที่
อีหยังวะ เฮ้ย ไม่ตายเฉย
ความเสียหายประมาณ
ไม่ตายได้ไงอ่ะ
ยี่สิบสามเรื่อง ความเสียหายที่เกิดขึ้น และเก็บข้าวของที่ ในช่วงปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่
กูไม่เอาซิลนะ เอาตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ซิล
การ
เฮ้ย
ได้เลย
เสร็จ สองคน ก็
มันยิงไม่รัวเลยวะ ยิงไม่โดนอีกต่างหาก
ได้เลย
สิบหกร่วม
อะไรเนี่ย ยิงไม่โดน
ได้เลย
ไป ผู้บริหาร
มูลาจับยากว่ะ มูลาจับยากแฮะ
มีผู้ ส่งเสริม
An enemy has been defeated. Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะเอามูลาให้ลงมันก็จับยากซะเหลือเกินนะทุกคน
ค้ารับซื้อพันธุ์
เพื่อน
ปี
Your team has destroyed a tower. รวมตัว ได้เลย
No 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 ไม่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  ไม่
Ally has been defeated.
โอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเราชนะได้นะ
นี่โดนลำยับ เฮ้ย ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าเลยฉัน ถามว่าฉันหนักใจตรงไหนฉันตีไม่เข้าอ่ะนะสิ ตีมันแบบมันไม่สโลว์ให้ฉันน่ะ ตีก็ตีไม่เข้ายอนนะยอน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยเพื่อน
โจมตีได้เลย Double kill. โจมตี เอาเลย
ไหวไหม
เราถูกโจมตี
เอาไปหนึ่งดอก ข้าทำให้ฉันหัวร้อนเจ้าทำให้ฉันหัวร้อน เอาไปหนึ่งดอก ข้อหา ทำให้ฉันโกรธ ทำให้ฉันโมโหเพราะว่าแกทำให้ฉันตีไม่เข้า ฉันจะละลายพวกแกเป็นน้ำน้ำชาเลยคอยดู อยากโดนอยากโดนอีกนัดไหมเดี๋ยวจะจะจัดหนักๆให้ ทีนี้เนี่ย เอาสอนไปแทงแทงก้นไป เขาเรียกว่า สอน แห่งความตาย ฉันไม่เอาตัวอเลนด้วยซ้ำอ่ะฉันไม่ชอบ เอาสอนไปหนึ่ง ยิงแต่ตอดให้ ว่าสุก้าตายไป ไปดีกว่า
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
โอ้ไม่ว่าแล้วมันมา ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บีแจน ขอร้อง ไม่เอามูลาด เอ้าไม่โดนอีก งานมาแล้ว
Ultimate. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
งานมาแล้วงานมาแล้ว เฮ้ยแต่เพื่อนเราไม่ เพื่อนเราเอาไหววะ เจ็ดเป็ด
เอาใจไปเลย
<sighs> อาเต้า โหดแท้ ไม่ต้องย้อนเวท ไม่อยากหาทำว่ะ เคยทำคลิปย้อนเวทไปแล้ว ก็คือออกของเวทแค่นั้นแหละ ส่วนพลังแฝงก็ฮอลส่วนพลังแฝงก็คนรวยเหมือนเดิม เพราะมันไม่มีฮอลลี่ฮันเดอร์ยังไง เดี๋ยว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 เถอะเดี๋ยวเถอะ
พี่ปอ
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
ปอพี่ปอพี่ปอ
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ใต้
มันเกิดกันละ
ใต้สะพานลอยนะใต้สะพาน ลอย สองคน
อุ้ยอุ้ยเกือบ
ในปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบ และผู้เสียชีวิต
An enemy has been defeated.
สี่ คน
Your tower has been destroyed.
ไหวไหมน่ะ
Dominating.
ชาติไทย
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกๆคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
เดือน
รวมตัวได้เลย
กรกฎาคมสองพัน ห้า
จอนกายภาพก็แรงที่ได้นะหมายถึงความแม่น
ลงเรื่อง
เดี๋ยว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 เถอะเดี๋ยวเถอะ จะมาจะมาล้วงข่อยจะมาล้วงข่อยนั่นแหละ
คือสาลี
จะมาล้วงอย่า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 หาทำแผ่นแผ่น
เจ็ด
เอ้ยไม่ใช่แผ่นแผ่นซูกาเอ้ยไม่ใช่ซูกา เริ่มหลอนมือมูลาดมูลาดเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับแล้วของราช
อุ้ย อุ้ย
ความสุขเป็นเพราะว่า ยังไม่ติด
ธนูก็ไม่ค่อยแม่นด้วยเว้ยตู
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โล
เฮ้ย เพื่อน
หนึ่ง
An enemy has been defeated.
ร่างเกิด หน้า ต่างหน้า
ไม่อะมีตาดี
ไม่ถูก
โอ้โห เอาไปหนึ่งต่อม
Your team has destroyed a tower.
ไม่เอามูลาดเซ่ไม่เอามูลาด
An enemy has been defeated. Double kill.
หา
โทษโทษโทษ มันหน่วงหน่วง นี่ไม่ใช่ Yorn เวทละ Yorn กายภาพ ของเวทไม่มีให้ออก แต่มันก็แรงดีนะ
แมวมันไปแล้ว แมวไปแล้วไม่ต้อง ว่าทำที่สุดจะเอา
อาตาน่าจะได้ เอ็ม วี พี ตานี้
แมว
ให้ฉันเดา
ให้อันหนึ่งที่มา
คลิปนี้ก็คือคอนเทนต์ Yorn กายภาพธรรมดา แต่ Yorn เวทก็ดีนะ มั้ง นะ มังไงทุกคน โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไป
ครับ
ในการสตรีมนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดั
สวัสดีคร บ
อัปเดตข่าวสารหรือการลงคลิปจากช่องเรากับไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับฟังขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้คลิปนี้เราขอคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ